นี่เป็นน้ำจิ้ม
ลองกับมือนะ
อืม
มันคำนวณแล้วว่า
แป้งนมใส่มะแขวนนะคะ
มันมีแคลคูลัสแบบเฮ้ยเราจะอุดอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้าอยู่ที่ร้านหลู้ลำ
นี่นะคะ ร้านหลู้ลำเขาจะอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เขาเป็นร้านอาหารเหนือนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราตามต้าเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ ร้านหลู้ลำนะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ นี่
ในนี้
นี่นะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะ
มีนานจนไม่
อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะร้านหลู้ลำนะคะ
ยูนานหมายถึง ร้านข้างๆ
อันนี้เราจะถ่ายให้บางส่วนนะคะ แล้วก็
เราก็ไป
เมนูที่เหลือนะคะ เดี๋ยวจะไปดูตอนท้ายคลิปกันนะคะ
ใช่แต่ว่าไอ้นั้นมันชื่อว่า ยูนานโกเชียง อยู่ตรงนางแล เลย มันก็เลยบ้าน
นี้เขาก็จะเป็นมุมสำหรับนี่นะคะ เดินไปอยู่ริมแม่น้ำนะคะ สำหรับถ่ายรูปนะคะ นี่ก็คือ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาจี่นะคะ ก็คือจะมีเครื่องเคียงนะคะ เป็นผักแคบหมูฟักทองนะคะ แล้วนี้เป็นแป้งนมนะคะ อันนี้เป็นยำหน่อใส่น้ำปูนะคะ
ต้องหรอ หรือว่าเขา ซ้อนอยู่เนี่ย
มันเปรี้ยวๆอ่ะ
มันมีเมื่อเช้าที่กูลองกับมือนะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อืม
มันคำนวณแล้วว่า
แป้งนมใส่มะแขวนนะคะ
มันมีแคลคูลัสแบบเฮ้ยเราจะอุดอะไรเงี้ย ออกได้ 0.2
อันนี้เป็นแกงเห็ดรวมปลาย่างนะคะ ควัน
เนื้อย่างหมูสด
ฟัง
อันนี้นะคะ เป็นจิ้นส้มย่างนะคะ
ไม่โดดแบบว่าไม่เผ็ดเกินไม่เปรี้ยวเกินไม่
ไม่มีอะไร
รสชาติอร่อยไหมคะ
<laughs>
ป๊าป๊าอร่อยไหมใช้ได้ไหม
ดีครับ
ไอ้ที่มึง
นี่นะคะ เขาก็จะมีพวกแกงนะ
ไปเทรนนี่คือครั้งละเท่าไหร่70เหรอ
ไม่ใช่
เปิดค่ะ
อืม
50
นี้เป็นต้มยำแกงจืดนะคะ
เป็นคูปอง
อ๋อ
อันนี้ก็ยังเป็นต้มยำกับแกงจืดนะคะ
คือซื้อเป็นคูปองตอนแรกก็คิดว่าจะรอดไหมรอดไหม
เปิดค่ะ
ระวังมันปลิว
อันนี้จะเป็นพวก
อะไรนะ
ระวังมันปลิวเลย
ประเภททอดผัดนะคะ
นึกว่ารอดไม่รอดแต่ตอนนี้คือครบเดือนแล้วจะครบเดือนละ 20 กว่าวัน
อันนี้ก็ ทอดกับผัดนะคะ
ก็รอดอยู่
ทอดผัก
ก็
เปิดค่ะ
น่าจะแล้วก็จ้างเทรนเนอร์
อันนี้เป็น ทอดกับผัดนะ
ทอดผัด
เท่าไหร่
คะ
เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นทอดผัด
3,500 คน ค่าหมดขาดค่า
อันนี้ก็เป็นทอดกับผัดนะคะ
เฮีย ทุ่มเท
อะไรนะ
เปิดค่ะ
ทุ่มเท แต่ว่าต้องได้ผล
อันนี้ก็เป็น
ได้ผลก็น้ำหนักลงมา2 โล
ส่วนทอดผัก
ทอดกับผัดนะคะ
อันนี้เป็นยำกับตำ
เดี๋ยว พอหลังสงกรานต์ปุ๊บก็
ยำกับตำค่ะ
ขึ้นมาเท่าเดิม
มันควบคุมอาหารได้ด้วยไง กินข้าวเท่านี้เท่านี้แต่ถึงว่ากินลดไม่หน่อยไม่ใช่
อุ้ยน่าเลยค่ะอันนี้ก็ตำกับยำนะคะ
อันนี้ก็ตำกับยำ
แต่กินแบบว่ากินอย่างมีสติขึ้น
อืม
นี่ก็ตำกับยำนะคะ
แค่นั้นแหละ
เปิดค่ะ
เนี่ยมันบอกว่าพรุ่งนี้
อันนี้เป็น
อาหาร
ช่วยถ่าย
จานด่วน
อาหาร
ชั่งน้ำหนักให้หน่อย
จานด่วน
เออ
เพราะ
นี่ค่ะ
และอันนี้คือเมนู
ว่าช่วงสงกรานต์
เมนูแนะนำ
แนะนำ
คือคนไทยอ่ะ
มีออเดิร์ฟเมืองปลาทอดนะคะหมูป่าจระเข้กุ้งอบวุ้นเส้นอ้าว
พี่ห้ามขึ้นมาเกินโล วันนี้กินเต็มที่เลย พี่ช่างให้เลย
<laughs>
อีกอันนึงค่ะเมนูแนะนำอีกอันนึงค่ะกระเพาะปลาแห้งนะคะเต้าหู้ลาบเห็ดโคนแกงขนุนแกงเห็ดเผาะ
แล้วคุณ ป้ายังเรียน
อันนี้อาหารว่าง
เทควันโดอยู่ป่ะครับ
อ้าว
เลิกแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ถ้าใครอยากกินร้านอาหารเหนือก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมติดตามช่องเด็กเพจตามกระแสด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.